วันนี้ยายน้องแกงมะละกอใส่ปลากระป๋องนะคะเพื่อนๆด้วยความที่ว่ามะละกอเขาดกมาก แล้วต้นเขาหักลงยายน้องก็เสียดายนะคะ เอามะละกอมาแกงใส่ปลากระป๋องนะคะ เป็นอาหารง่ายๆนะคะ ง่ายๆสไตล์ชนบทแบบยายน้องนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะปลากระป๋อง เดี๋ยวเอายี่ห้อเขาออกแล้วนะคะมะละกอยายน้องเปื่อยแล้วค่ะ ใส่ปลากระป๋องลงไปหอมเลยนะคะปรุง ใส่ผงนัวตามชอบ นิดนึง ใส่น้ำปลาพอหอม <coughs> ที่สำคัญ ใส่น้ำปลาร้าต้ม ตามชอบนะคะเพื่อนชอบนัวแค่ไหนก็ใส่ตามนั้นนะคะ <coughs> ถือสิเพชรเนาะอร่อยค่ะ <coughs> ยายน้องเป็นคนชนบทนะคะยายน้องอยู่ง่ายๆกินง่ายๆตามสไตล์ยายน้องแต่อาหารที่ยายน้องทำคือสะอาดแน่นอนค่ะเพราะว่ายายน้องก็ค่อนข้างระวังนะคะเรื่องความสะอาดของยายน้องยายน้องขออนุญาตพูดนิดนึงนะคะเพื่อนจ๋า แต่ก็ไม่ได้ที่นำมาพูดก็คือไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรนะคะแต่ยายน้องขออนุญาตพูดในคลิปของยายน้องนะคะเมื่อวานนี้ยายน้องทำน้ำยาขนมจีนแล้วมีผู้หญิงท่านหนึ่งนะคะเข้ามาเม้นบอกยายน้องว่าทำเป็นหรือเปล่าทำเป็นหรือเปล่าดูแล้วไม่เห็นไม่น่ากินมีคนมาเม้นยายน้องแบบนี้นะคะเพื่อนจ๋าความสุขของคนเราไม่เท่ากันนะคะเพื่อนยายน้องก็ไม่ได้โกรธหรือว่าอะไรหรอกค่ะเพราะว่าคนที่มีพลังงานลบๆที่อยู่ในตัวเองอย่าพยายามส่งพลังงานลบๆของตัวเองให้คนอื่นนะคะไม่มีผลค่ะเพราะว่ายายน้องเป็นคนที่มีพลังงานบวกในตัวเองเยอะมากยายน้องเป็นคนชนบทนะคะพูดง่ายๆก็คือเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนแล้วก็เกิดบ้านนอกค่ะอันนี้คือพื้นเพที่ยายน้องพ่อแม่ตายายยายน้องพากินแบบนี้มานะคะถามว่าอร่อยไหมอร่อยนะคะแล้วก็ยายน้องเน้นเรื่องความสะอาดเมื่อวานที่ยายน้องทำขนมจีนไปน้ำยาขนมจีนไปก็อร่อยนะคะแล้วก็สะอาดแต่ยายน้องทำตามแบบฉบับของยายน้องนะคะการทำอาหารไม่มีการไม่ตายตัวเลยค่ะว่าเราจะต้องไปทำเหมือนกขคงนะคะเราก็ทำตามแบบฉบับของเราแล้วก็อร่อยตามแบบฉบับของเรานะคะเพื่อนจ๋า ปล่อยผ่านค่ะ ยายน้องปล่อยผ่าน แต่ว่ายายน้องอยากมาพูดให้เพื่อนๆ ฟังแค่นั้นเองว่า การบูลลี่คนอื่นไม่ได้ทำให้เราดูดีขึ้นนะคะเพื่อนๆ บูลลี่คนเยอะๆ พลังงานลบๆ เข้าไปอยู่ที่ในตัวคุณเยอะ คุณจะไม่มีความสุขนะคะ เห็นใครคุณก็ขัดหูขัดตาไปหมด ฉะนั้นมิตรภาพดีๆ พลังงานบวกๆ ที่ส่งให้เพื่อน มีประโยชน์ต่อตัวคุณเองอันดับแรกคนแรกนะคะเพื่อนๆ ยายน้องก็ทำกับข้าวแบบนี้แหละค่ะ ยายน้องไม่ได้เน้นแบบว่า ก็กินอยู่แบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆ นะคะ ก็เลยติดอาหารแบบนี้นะคะ เมื่อวานทำขนมจีนก็อร่อยนะ ยายน้องก็ว่าอร่อย แต่เขามาเม้นว่าทำเป็นหรือเปล่า ดูๆ แล้วไม่น่ากินเลย <laughs> รู้ไหมคะ อร่อยมาก นี่วันนี้แกงมะละกอก็อร่อยนะคะ ถามว่ายายน้องทำกับข้าวยายน้องเน้นความสะอาดค่ะ แล้วก็ทำตามพื้นเพของบ้านยายน้องนะคะ แกงมะละกอใส่ปลากระป๋องนี่ถือว่าอร่อยที่สุดและสุดยอดของอาหาร ตามอาหารญ้อของยายน้องนะคะ พ่อแม่ก็แกงแบบนี้แหละค่ะให้กิน ว้าว แซ่บค่ะ ไปกินกันเลย แกงมะละกอใส่ปลากระป๋องนะคะ เพื่อนๆ จ๋า อร่อย